นี่นะครับเพื่อนควันขึ้นเลยนะครับ ร้อนๆ นี่นะครับ ก็น่าจะได้อยู่นะครับเพื่อน เพราะว่ามือเรา ดึงนี่ไม่ออกแน่นอน ถ้าเพื่อนๆคนไหนไม่เข้าใจวิธี สวัสดีนะครับเพื่อนๆหรือว่าท่านผู้ชมทั้งหลายเหมือนเดิมนะครับวันนี้ผมก็มีอีกหนึ่งชิ้นงาน DIY มาให้เพื่อนๆดูเผื่อไปต่อยอดกันเผื่อเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะครับ วันนี้ผมก็ ว่าจะทำตัว เครื่องสปอร์ตแบตหรือว่าเครื่องจั๊มจุดนะครับเพื่อนจากแมกเนติกของรถไลน์สตาร์ทของมอเตอร์ไซค์นะครับเพื่อนๆหรือว่ารีเลย์เนาะ ผมได้มาต่อตัวนี้นะครับนี่นะครับเพื่อนต่อเข้ามาเข้ากับแบตเตอรี่ 12 โวลต์ 12 แอมป์นะครับเพื่อนๆ ผมว่า จะประกอบแบตเตอรี่ตัวนี้นะครับเพื่อนๆ DIY เอาไว้ใช้งาน DIY ต่อไปนะครับเพื่อน เพราะว่าเราไม่ได้รับแพ็คแบตเตอรี่เนาะแล้วก็ทำเอาไว้ใช้งานชั่วคราวนี่ผมทำแค่ เอาไว้เล่นๆเนาะถ้างั้นก็ คือตัวนี้มันก็ใช้งานได้นะครับเพื่อนๆแต่ว่า มันมีข้อดีก็ต้องมีข้อเสียเนาะมันจะทำให้แบตเตอรี่เราอายุสั้นลงนะครับเพื่อนแต่ก็ใช้งานได้เพราะเราไม่ได้ทำบ่อยมากเนาะเผื่อเพื่อนๆ ไม่อยากบัดกีนะครับเพื่อนๆผมจะมาทำรีวิวให้ดูว่ามันใช้งานได้หรือเปล่าให้เพื่อนๆพิจารณาเอาเนาะ ถ้ามันได้ผลดังว่าก็สามารถทำตามกันได้เลยนะครับ ลำดับแรกผมจะมาให้ดูแผ่นนิกเกิลผมก่อนนะครับเพื่อนๆผมมีแค่2แบบนะครับ ตอนนี้ถ้าจำไม่ผิดผมไม่มีเครื่องวัดนะครับประมาณ 0.2 มิลนะครับเพื่อนเดี๋ยวผมจะมา ตัวนี้ผม สวิตช์ตัวนี้ผมทำที่มมนะครับ กดติดปล่อยดับนะครับเพื่อนเดี๋ยวผมจะมา ตัวนี้หนาหน่อยนะครับตัวนี้ นี่นะครับเขาจะติดกันไหมเดี๋ยวผมจะ เชื่อมให้ดูนะครับเพื่อน ว่าเขาจะติดไหม นี่หนาอยู่นะครับ โอ้ ควันขึ้นเลยนะครับเพื่อน ควันไม้นะ แรงเอาเรื่อง ติดไหมครับจะติดไหมตัวนี้ มันร้อนนะครับเพื่อน ที่ไม่จับเดี๋ยวนี้ ครับเพื่อน นี่นะครับ เห็นไหมครับ มือดึงไม่ออกนะครับ เพื่อนนอกจากใช้ครีมจับแบบนี้นะครับ กล้องก็ไม่โฟกัสเนาะ นี่นะครับ แน่นนะครับครีมก็ดึงไม่ ออกเพื่อน นี่นะครับฉีกเลยนะครับเพื่อนแผ่นนิกเกิล โอ้ขาดเลยนะครับเพื่อน เดี๋ยวผมจะลองมาเชื่อมแบตให้ดูนะครับเพื่อนเดี๋ยวเชื่อมแบบนี้ก่อนเขาจะติดกันหรือเปล่า นี่นะครับ อ้าวมองไม่เห็นไหมเพื่อน นี่นะครับ ลองเชื่อมแบบนี้ก่อนเนาะ ให้เพื่อนๆตัดสินกันเอาเลยครับว่าใช้งานได้ไม่ได้ นี่นะครับเห็นไหม ไม่เห็นอีก นี่นะครับเพื่อนควันขึ้นเลยนะครับ ร้อนๆ นี่นะครับ ก็น่าจะได้อยู่นะครับเพื่อน เพราะว่ามือเรา ดึงนี่ไม่ออกแน่นอน ถ้าเพื่อนๆคนไหนไม่เข้าใจวิธีการต่อก็สามารถคอมเมนต์ถามได้นะครับ เดี๋ยวผมมีเวลาผมจะเขียนแบบ ต่อแบบง่ายๆไม่ยากนะครับเพื่อน ออกนะครับเพื่อน แน่นพอสมควร เดี๋ยวผมจะลองมาเชื่อมแบตตัวนี้ให้นะครับเพื่อนว่าพอเชื่อมเข้ากับแบตเขาจะ ใช้งานได้ไหม ต่อยมานิดนึง ได้ ดูครับเพื่อน โอ้ นี่ครับผมย้ำนะครับ โอ้ยร้อนร้อนร้อนนะเพื่อนเพราะว่าสายไฟนี้ถ้าจะทำแบบให้มันดีกว่าผม ก็เอาสายใหญ่กว่านี้หน่อยครับเพื่อนเพราะว่าผมกดไปประมาณนี้ก็ร้อนแล้วนะครับเพราะว่าตัวนี้ดึงกระแสเยอะมาก ร้อนมือนะครับเพื่อน ก็ ติดดีอยู่นะครับเพื่อน